ชีวิตของแต่ละคนเนี่ย พบเจอเรื่องราวที่แตกต่างกัน จะให้บอกว่าใครทุกข์กว่ากันเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้ไปยืนอยู่ในจุดที่เขายืน เราไม่เข้าใจในความรู้สึกนั้นได้อย่างแน่นอน อันชีวิตของคนเราเนี่ยก็เท่านี้มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยัง เกิดต้องตายสลายไปไม่กี่หลัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่นั่งอยู่นี่เนี่ยตายเบิดละ เพียงเพื่อจะตายช้าหรือตายเร็วเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ย เพิ่นจึงบอกว่าวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลง โลงศพเนี่ย ไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่แต่โลงศพเนี่ยมีไว้ใส่คนตาย หมู่เฮาเจ้าข่อยที่นั่งอยู่เนี่ยตายเบิดละเพียงแต่สิตายช้าหรือตายเร็ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงสอนว่า อย่าประมาท มีโอกาสก็ควรที่จะ นึกถึงความตายเข้าไว้ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่าน ให้ ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรา มันเสียให้เฮาบ่ประมาท ถ้าเรารู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เรา จะไม่มัวมาโกรธมาโลภมาหลง เราจะทำความดีเพื่อที่จะเป็นเสบียง ไปพบหน้าชาติหน้า คุณโยม หมู่เฮาเจ้าไข่ที่นั่งอยู่จังนี้เนี่ย เจ้าสิรวยเจ้าสิสวยสิหล่อมีตำแหน่งใหญ่โตปานใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรที่นั่งอยู่นี่ มีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้น นั่งอยู่นี่เนี่ยมีเวลาแค่สามมื้อเท่านั้น นั่นก็คือเมื่อวาน วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ เมื่อวานเนี่ยเฮาใส่ไปแล้ว มื้อนี้กำลังใส่อยู่ พรุ่งนี้จะได้ใช้หรือเปล่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ ดังฟังเทศฟังธรรมดูดีๆเนี่ยย่างออกไปเนี่ยรถส้นอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ศาสนาอาจจะมาก่อนมืออื่นก็ได้ ฉะนั้นเพิ่นถึงบอกว่า เราพบกันเพื่อจาก คุณโยม การพบกันในครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายก็ได้การพูดคุยกันครั้งนี้อาจจะเป็นการพูดคุยกันครั้งสุดท้ายก็ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นจึงสอน พระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นให้เฮาถามเจ้าของว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ยบัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระเจ้าเพิ่นเคยถามพระอานนท์ อานนท์มื้อนี้เนี่ย เจ้าระลึกถึงความตายจักเทื่อ พระอานนท์เพิ่นบอกว่าสองเทื่อพระเจ้าค่ะ จักเทื่อพระอานนท์ สิบเทื่อยี่สิบเทื่อร้อยเทื่อพันเทื่อพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าพระอานนท์ เจ้าเนี่ย ยังประมาทอยู่ เฮาควรจะระลึกถึงความตายเนี่ย ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกในชีวิต ให้เฮานี่ได้ทบทวนเจ้าของเพื่อความบ่ประมาทในชีวิต ทบทวนแบบใด เอ่อทบทวนแบบนี้เด้อ ให้ถามเจ้าของว่าตั้งแต่เกิด จนใหญ่มาจนฮอดมื้อนี้ ดีกับชั่วเนี่ยบุญกับบาปอันใดเฮาเฮ็ดหลายกว่ากัน นั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่ การันตีได้ว่า หลังการตายเนี่ยเราจะไปไหน ถ้าเฮาได้ถามเจ้าของอยู่เป็นประจำเนี่ย รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดความดีกับความชั่วอันใดหลายกว่ากันเนี่ยเฮาก็สิบ่ประมาท แล้วความตายเนี่ยเป็นสมบัติของทุกชีวิต เราเกิดมาทุกคนเนี่ยมีสมบัติติดตัวก็คือความตาย เพียงแค่สิตายช้าหรือตายเร็วเท่านั้น แล้วความตายเนี่ย คือการสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่าง กฎหมายไม่แตะต้อง ญาติพี่น้องไม่รบกวน มีคดีก็ยกเลิก มีหนี้สินก็ยกให้ เป็นศัตรูคู่อาฆาต ก็เลิกอาฆาตพยาบาทกันไป คุณโยม ทำไมกฎหมายไม่แตะต้อง ถามว่ากฎหมายเป็นหยังคือบ่แตะต้อง แตะต้องคนตายคนตายได้บ่บ่ได้ มีแต่กฎแห่งกรรมเท่านั้น สิ่งที่เคยมี สิ่งที่เคยเป็น สิ่งที่เคยแสวงหามาทั้งชีวิตเนี่ย พอความตายมาเยือนเนี่ย เท่ากับเบิดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง จากคนที่เรารัก แล้วก็จากบุคคลที่รักเรา เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าสรรพสิ่งคือของใช้ อย่าเข้าใจว่าเป็นของฉัน ตายไปแล้วเนี่ย แม้แต่เหรียญในบาทเนี่ยสัปเหร่อยังไม่ให้เรากลืนเลย คิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่น ต้องนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตายนุ่งผ้าสองผืนวันเกิดวันตายล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปบ่มีผู้ใหญ่ผู้ใดเอาอย่างติดโตไปได้ เพิ่นว่าต้องไกลจากของรัก คุณโยม คนเฮาเนี่ยเกิดมาแตกต่างกันเพราะอีหยังหูบ่ เกิดมาจนเนี่ยอย่าโทษพ่อแม่ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครด่าใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเอง คุณโยมคนเฮาเกิดมาแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า ความรู้เป็นตัวลิขิต เกิดมาสามวันดีสี่วันไข้เจ็บป่วยออดออดแอดแอ บางคนเกิดอุบัติเหตุตายบาง เอ่อพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าบุคคลคนนี้เนี่ย ชอบปาณาติบาต ผิดศีลปาณาติบาตเกิดมาชาตินี้เนี่ย ก็เลยมีโรคมีภัย ทานเนี่ยทำให้รวย ผู้ใดอยากรวยเนี่ยให้ทำทาน ศีลเนี่ย ทำให้สวยทำให้หล่อ ส่วนภาวนาเนี่ย ทำให้สว่างทำให้เจริญ คุณโยม ให้เฮาพิจารณาเพื่อความบ่ประมาทในชีวิต ในยามที่คนจะเห็นใจกันเนี่ยให้ดูสี่อย่าง ยามเจ็บยามจน ยามเจ๊งยามจาก โดยเฉพาะ โดยที่เราจากกันเนี่ยยามเป็นเนี่ยก็จะเห็น น้ำใจ จากกันยามตายก็จะเห็นน้ำตา แต่คนเราก็แปลกแปลกแบบไหนคุณโยม มักจะเอาอาหารมาเยี่ยมตอนป่วย มักจะช่วยตอนตาย แล้วกลับให้ร้ายตอนเป็น คนเราเนี่ยมักจะเอาความดีมายกย่องเมื่อตอนสี่โมงเย็น นี่เป็นสัจธรรมที่เรากำลังประสบพบเจอกันนะคุณโยม มักเอาอาหารมาเยี่ยมตอนป่วยเนี่ยในขณะที่อยู่ดีกินดีเนี่ย บ่ให้พ่อแม่กินดอกให้กินตอนใดให้กินตอนตายพูนจังให้เรากิน ฉะนั้นให้เรากินซะเด้อ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ยามเราเป็นเด็กน้อย อยากกินอิหยังพ่อแม่ก็หาให้ บ่มีเงินก็ยืมผู้นั้นมายืมผู้นี้มาย้านแต่เราบ่ได้กินแต่ลูกบางคนเนี่ยมีงานทำ อยากกินอิหยังซื้อมากินแต่เจ้าของบ่เคยซื้อมาฝากพ่อฝากแม่ แม่ถามว่ามึงสิไปไสอีหล่า ไปตลาดตัวแม่ เออไปตลาดน่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กินแหน่เด้อ ร้อนๆคือสิส่วง เฒ่าสิตายกินคือเด็กน้อยมันว่า บ่ให้เรากินเด้ มึงจะไปไสล่ะบักหล่าไปตลาดตัวพ่อ ไปตลาดเนี่ยซื้อทุเรียนมาให้กินแหน่เด้อหมอนทองหมอนทองเนี่ยคือสิแซ่บ เฒ่าสิตายกินคือเด็กน้อยมันว่า เอาให้กินตอนใดพูน เอาไปกินตอนเข้าโรงพยาบาลตอนตาย ฉะนั้นเนี่ยให้เรากินซะเด้อ ยามเป็นเด็กน้อยเฮาอยากไปเที่ยวไสไกลแสนไกลเนี่ยเพิ่นก็พาเฮาไป ตอนนี้มีงานทำมีเงินเก็บ อยากไปเที่ยวไสชวนแต่หมู่ไปบ่เคยชวนพ่อชวนแม่ บางคนบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยวต่างประเทศ ต่างจังหวัดแต่บ่เคยพาพ่อพาแม่ นั่งเครื่องบินจักเทื่อ พาเราขึ้นเด้อคุณโยมเอ้ย <coughs> ยามเป็นเด็กน้อย เฮาอยากใส่เสื้อผ้าอิหยังพ่อแม่ก็หาให้ใส่ บ่มีเงินก็ยืมหนี้ยืมสิน บางคนมีงานทำมีเงินเก็บ อยากใส่เสื้อผ้าก็ซื้อมาใส่แต่เจ้าของแต่บ่เคยซื้อพ่อซื้อฝากพ่อฝากแม่ ปล่อยให้พ่อแม่เนี่ยใส่เสื้อผ้าขาดๆเก่าๆ เดี๋ยวเพิ่นก็มีข้ออ้างว่าโอ้ยจักสิซื้อไปให้เฮ็ดหยังซื้อไปก็บ่ใส่ ซื้อไปให้ก็ยัดใส่แต่ในตู้ไว้ สมน้ำหน้าข้อยว่านะ ใส่ให้เขาเห็นเด้อคุณโยมเอ้ย คนเราเนี่ยก็แปลกแปลกยังไงคุณโยม มักจะเอาอาหารมาเยี่ยมตอนป่วย มักช่วยตอนตาย แล้วกลับให้ร้ายตอนเป็น คนเราเนี่ย มักจะเอาความดีมายกย่องเมื่อตอนสี่โมงเย็น นี่เป็นสัจธรรม ที่เรากำลังประสบพบเจอกัน มักเอาอาหารมาเยี่ยมตอนสี่โมงเย็น มาช่วยตอนตาย แล้วกลับให้ร้ายตอนเป็น ในขณะที่อยู่ดีกินแซ่บเนี่ย ใส่ลายป้ายสีกันแนวนั่นแนวนี้ มักเอาความดีมายกย่องเมื่อตอนสี่โมงเย็น ซัวปันใด เพิ่นก็ว่าเฮาดี พิธีกรเพิ่นก็ว่าเฮาดีจังซั่นจังซี่จนเมียถามว่า เอ้ยมันคนตายเนี่ย มันก็ดีแท้ การพูดแบบนั้นเนี่ย ก็คือการอโหสิกรรมให้กัน ให้เลิกแล้วต่อกัน การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ พ่อแม่ ไม่ใช่ยาคู จงรีบกตัญญูก่อนที่ท่านจะหมดอายุ คุณโยมเครื่องใช้ไม้สอยอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้แต่นมเนี่ย ที่ญาติโยมเอามาถวายอาตมาเนี่ย มันจะมีวันหมดอายุ ติดอยู่ข้างขวด แล้วก็จะมีวันหมดอายุอยู่ข้างขวด เราสามารถดูแล้วรู้ได้ว่า มันจะหมดอายุวันไหน แต่ชีวิตของพ่อของแม่เนี่ยเฮาบ่สามารถรู้ ว่าท่านสิจากเฮาไปมื้อใด เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ เลี้ยงเราด้วยน้ำนม เราอย่าส่งท่านด้วยน้ำตา อย่าให้พ่อแม่ เป็นคนแรกที่เราลืม คนสุดท้ายที่เราคิดถึง อย่าให้ความสำคัญกับพ่อกับแม่เฉพาะวันพ่อวันแม่ เพราะวันที่เราอ้อแอ้ คนสำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อแม่ก็คือเรา ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตอบแทนบุญคุณ ในขณะที่ เรายังมีชีวิตอยู่ดีที่สุดดีกว่า ที่จะปล่อยให้ท่านล้มเสียหายตายเสียจาก ชีวิตของพ่อของแม่เนี่ย ก็เปรียบเสมือนเทียน เทียนเนี่ย มันให้แสงสว่างมากเท่าไหร่ ลำเทียนก็จะสั้นลงสั้นลง เปรียบเสมือนชีวิตของพ่อของแม่เฮา ให้ลูกมากเท่าไหร่ อายุของท่านเนี่ยก็จะสั้นลงสั้นลง เราจะสังเกต ว่า บางครั้งเนี่ย เทียนเนี่ยก็จะลุกลุก โชติช่วงชัตวาล บางครั้งก็ริบหรี่ แล้วน้ำตาเทียนเนี่ย มันก็จะไหลหยดย้อยเหมือนกับน้ำตาของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ในท้ายที่สุดนี่ เทียนที่จุดขึ้นเนี่ย มันก็จะเหลือแต่ไส้ดำๆวาระสุดท้ายของพ่อของแม่ ก็จะเหลือเพียงแค่กระดูกที่เป็นเถ้าถ่าน ในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ขนมสักก้อนหรือน้ำสักแก้วเนี่ย บ่เคยให้พ่อบ่เคยให้แม่ แต่พอพ่อแม่ตายเนี่ย นำร่างที่ไร้วิญญาณ นิมนต์พระมาสวดสามมื้อสี่คืน คิดว่าดวงวิญญาณของท่านเนี่ย จะไปอยู่บนสวงสวรรค์ คุณพ่อคุณแม่ของเฮาเนี่ย ถ้าหากเพิ่นตายไปในคืนเนี่ยเพิ่นสิได้อีหยังแน่คุณโยม จะได้เพียงแค่ข้าวต้มถ้วยเดียวแล้วน้ำเปล่าเพียงแค่ขวดเดียว แล้วเราก็จะเอาไปวางไว้ข้างโลง แล้วลูกชายลูกหญิงเนี่ยผู้โง่เขลาเนี่ย ก็จะไปกราบก็จะไปพูด แม่จ๋าลุกขึ้นมากินน้ำเถอะ พ่อจ๋าลุกขึ้นมา กินข้าวเถอะ แม่จ๋า พระมาแล้ว มาฟังพระสวดนะแม่ มาฟังพระเทศน์นะแม่นะ แต่ในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เฮาสิได้ยินลูกจ๋า ลูกต้องการอะไรลูกหิวอะไร ลูกจ๋าลูกไม่สบายหรือเปล่า จะมีลูกกี่คนที่ถามพ่อถามแม่เช่นนี้หรือเราจะรอให้ท่านตายไปเสียก่อน ถึงจะทำแบบนี้ ถ้าเราต้องการเนี่ยสักวันเราจะได้ตามที่เราต้องการ เขาบอกว่าเรารักคนอื่นได้เราช่วยงานคนอื่นได้เนี่ย เราต้องรักพ่อรักแม่ช่วยงานพ่องานแม่ เราอาจจะมีเพื่อนหลายๆคนมีแฟนหลายๆคน แต่เรา จะมีพ่อมีแม่ได้แค่คนเดียว ฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญพวกเราเหล่าท่านทั้งหลายเนี่ย ผู้ที่มีพ่อมีแม่เนี่ย ได้ต่ออายุให้กับท่าน ต่อแบบใดคุณโยม น้ำในตู้เย็นเนี่ยเย็นๆสักแก้วหนึ่ง ถ้าท่านกินน้ำเย็นไม่ได้ก็เอาน้ำอุ่น น้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดง หรือว่านมก็ได้ให้ท่านกินสักแก้วหนึ่ง สามารถต่อชีวิต ให้ท่าน ได้เป็นอีกหนึ่งปีมอบดอกไม้ให้ท่านหนึ่งดอก ดีกว่ารอมอบดอกไม้จันทร์ ฝากให้ญาติโยมเป็นข้อคิดเด้อ เอาละ สุดท้ายท้ายสุดนี้เนี่ยอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพร ให้พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายเนี่ย ได้มารับศีลรับพรกันในวันนี้เนี่ย ก็ขอให้ลูกหลานบริวารของท่านทั้งหลายนั้นจงมีอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ศัตรูหมู่มารใดๆอย่าได้มาแพร่วพาน หากว่าท่านมีทุกข์ ก็ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์หากว่าสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากว่าท่านคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเนี่ยขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จแก่ท่านทุกๆประการด้วยเทอญ บัดนี้อาตมาภาพก็ได้ แสดงธรรมมาจนสมควรแก่เวลาและนาทีแล้วจึงขอสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้